ใครจะไปคาดคิดว่า กรรมปวดศีรษะหรือไมเกรน จะเป็นกรรมที่เกิดจาก การชอบกินต้มยำปลาช่อน สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว กรรมชอบต้มยำปลาช่อน ก่อนจะไปรับฟังฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ สาธุชนทุกท่านครับ วิบากกรรมของคนแต่ละคน ต่างมีวิบากกรรมแตกต่างกัน บางคนป่วยไม่รู้สาเหตุ บางคนตกงานตลอด บางคนลำบากมาก บางคนลูกไม่ดี หากินไม่คล่อง วิบากกรรมนี้ของคุณตามมาหลายภพหลายชาติ ภพชาติก่อนๆทำให้เกิดมาต่างกัน ฉะนั้นหนทางในการแก้วิบากกรรมมีหลายทาง ในวันนี้มีวิธีการแก้กรรมในเรื่องกรรมปวดศีรษะหรือไมเกรน ซึ่งเกิดจากกรรมที่ชอบกินต้มยำปลาช่อน โดยได้เคยทุบหัวปลาไว้ เพราะปลาช่อน ก็มีอายุไข วิญญาณมาสิงอยู่บริเวณศีรษะแบบเดียวกับที่เราได้ทำไว้ ถ้าเป็นไมเกรน เพราะวิญญาณตามมาพบ โกรธที่เคยเป็นหนี้ชาติไหนไม่รู้สิบตำลึง ตีบริเวณศีรษะไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่ง ทำให้เป็นไมเกรน วิธีแก้กรรม ทำบุญใส่บาตรอาหารหนึ่งชุด ด้วยพระปรางสะดุ้งมารสามนิ้วหรือห้านิ้ว ดอกไม้ธูปเทียน ส่งวิญญาณขึ้นศาลา เป็นวิธีแก้กรรมที่ต้นเหตุ ถ้าแก้ปลาช่อนต้องปล่อยปลาช่อนหนึ่งตัว หลังจากใส่บาตรกรวดน้ำแล้วทำให้เสร็จ วันเดียวกัน หาหมอเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ เห็นผลช้า ถ้านั่งสมาธิกรรมฐาน สติปัฏฐานสี่ แก้ได้เร็วและหายขาด ที่ยังไม่หายขาด เพราะเจ้ากรรมนายเวรชุดใหม่เข้ามาแทนที่ ก่อนแก้กรรมด้วยการใส่บาตรให้จุดธูปสามดอกกลางแจ้ง สวดนะโมสามจบ ข้าพเจ้าขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร ขอให้อโหสิกรรมให้ขาดจากกัน กรณีที่ดวงตกมาก ขอแผ่บุญให้ตนเองให้มากๆ ควรสวดอิติปิโสเท่าอายุบวกด้วยหนึ่งจบ ถ้ามีเวลาไปปฏิบัติสมาธิ ภาวนาด้วยจะเกิดผลดีเร็วขึ้น โทสะน้อยลง ควรแผ่เมตตาให้มากๆ วันละ สิบถึงสามสิบ ครั้ง ดังนี้ การแผ่เมตตาที่ได้ผลต้องกรวดน้ำลงดินทุกครั้ง วันละร้อยครั้ง เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรม ร้อยเท่า ร้อยวิญญาณ เวลาทำบุญทุกครั้ง ตั้งนะโมสามจบ กุศลที่ลูกได้ทำแล้ว ขอถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอให้ทุกพระองค์นำส่งบุญให้ข้าพเจ้า มีเดช ปัญญา โภคะ ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกเรื่อง ขอให้เป็นบุญบารมีเต็มขึ้น เกิดสภาวะธรรมตามบุญวาสนา ได้ทำมาจากทุกภพทุกชาติโดยเร็วเทอญ และอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพชาติ ศัตรูหมู่มาร หมู่พาล ซึ่งประกอบไปด้วย มนุษย์ หุ้นส่วน เพื่อน หรือคนในครอบครัว ทุกภพทุกชาติ เอ่ยชื่อได้ยิ่งดี ขอให้อโหสิกรรม ขอให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้ ขอให้อุปถัมภ์ค้ำจุนข้าพเจ้าด้วยเทอญ ถ้าทำบุญด้วยข้าวสารเป็นกระสอบ หรือถมทราย ดิน ก็ตั้งใจอธิษฐานว่า ผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวย เหมือนเมล็ดข้าวสาร เม็ดทราย เม็ดดิน เจ้ากรรมนายเวรตามเมล็ดข้าวสาร ตามเม็ดทรายดิน ขอให้ได้รับ และขอให้อโหสิกรรม หลุดขาดจากกัน ณ บัดนี้ เดี๋ยวนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พบแต่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูด้วยเทอญ กล่าวโดยสรุป กรรมปวดศีรษะหรือไมเกรนนั้น เกิดจากกรรมที่ชอบกินต้มยำปลาช่อน โดยได้เคยทุบหัวปลาไว้ เพราะปลาช่อนก็มีอายุไข วิญญาณมาสิงอยู่บริเวณศีรษะแบบเดียวกับที่เราได้ทำไว้ วิธีแก้กรรมด้วยการทำบุญใส่บาตรอาหารหนึ่งชุด ก่อนแก้กรรมด้วยการใส่บาตรอาหารหนึ่งชุดด้วยพระปรางสะดุ้งมาร ดอกไม้ธูปเทียน ถ้าแก้ปลาช่อนต้องปล่อยปลาช่อนหนึ่งตัวหลังใส่บาตรกรวดน้ำแล้วทำให้เสร็จวันเดียวกัน ก่อนแก้กรรมด้วยการใส่บาตรให้จุดธูปสามดอกกลางแจ้ง สวดนะโมสามจบ ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร ขอให้อโหสิกรรมให้ขาดจากกันเดี๋ยวนี้ สำหรับสาธุชนที่มีความรู้สึกว่าตัวท่านนั้นดวงตกมาก ขอให้แผ่บุญให้ตัวเองให้มากๆ สวดอิติปิโสเท่าอายุบวกด้วยหนึ่งจบ ถ้ามีเวลาไปปฏิบัติสมาธิภาวนา และแผ่เมตตาให้มากๆ จะเกิดผลเร็ว โทสะลดน้อยลง และทั้งหมดที่กล่าวมาคือวิธีแก้กรรม กรรมปวดศีรษะหรือไมเกรน เนื้อหาเป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง